ถ้าเกิดว่าไม่มีพระองค์ท่านในวันนั้นก็อาจจะไม่มีผ้าไหมไทยในวันนี้ด้วยก็ได้นะครับ คือวันนี้น่าจะมาร่วมไว้อาลัยนะครับ แล้วก็น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ รวมไปถึงบอกต่อ legacy ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ ที่ท่านเนี่ยได้ leave legacy เอาไว้ให้กับประเทศไทยนะครับ ท่านเองเนี่ยได้ถูกขนานนามว่าเป็นราชินีแห่งไหมไทย หรือว่าพระมารดาแห่งไหมไทย นึกถึงผ้าไหมไทยเนี่ยทุกคนน่าจะนึกถึง ชุดของลูกเรือการบินไทยเนาะเวลาแบบขึ้นเครื่อง แล้วก็เวลาไปงานแต่งต่างๆ ก็จะเห็นแม่ๆ ผู้หญิงสาวๆ ใส่ชุดผ้าไหมไทยที่แบบหลากสีสัน สวยงาม แล้วก็ดู elegant นะครับบวกกับเครื่องประดับต่างๆ ด้วย แล้วก็ถ้าเกิดว่าคนรุ่นใหม่ที่จะเห็นได้เลยชัดก็คือใน MV ของน้องลิซ่าใน MV ลาลิซ่านะครับที่เขาใส่ชุดชฎาแล้วก็ชุดไทยคือสีทองอร่ามเลยใช่ไหมถ้าลองมองย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 50-60 ปีที่แล้วนะครับตัวไหมไทยเนี่ยมันก็มีมาอยู่แล้วแหละ ซึ่งมันมาจากตัวไหมนะครับมันก็แบบว่าเป็นเส้นได้เนาะซึ่งในสมัยนั้นชาวบ้านเองเนี่ยมองว่าเอ้ยเอาไหมเนี่ยมาทำเป็นชุดเนี่ยมันก็จะแบบเป็นรายได้ที่ไม่ยั่งยืน แต่พระองค์ท่านได้เล็งเห็นถึงความเป็นไทย เห็นความสวยงาม แล้วก็อยากจะสร้างภูมิปัญญาไทยขึ้นมา ท่านก็เลยได้จัดตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพนะครับในการออกแบบผ้าไทยแล้วก็ผ้าไหมไทย ให้ทอผ้าไหมไทยขึ้นมา จนเกิดเป็นแบบชุดขึ้นมานะครับ แล้วก็ในปี 2503 เนี่ยที่ท่านได้มีการเสด็จประพาสไปต่างประเทศนะครับ เหมือนเกี่ยวกับการทูตเนี่ยระดับ state to state เนี่ยก็ได้มีการออกแบบนะครับ แล้วก็ตัดเย็บชุดไทยถึง 8 แบบที่จะเรียกว่าชุดไทยพระราชนิยมนะครับ ซึ่งแต่ละลายเนี่ยก็มีลวดลายที่สวยแตกต่างกัน แล้วก็เป็นเอกลักษณ์นะครับ ณ ตั้งแต่วันนั้นน่ะมันทำให้คนทั่วโลกอ่ะได้รู้จักผ้าไหมไทยด้วยแบบโอ้โหนี่คือชุดไทยเหรอ มันทำให้เฮ้ยเราเองเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราภูมิใจกับความเป็นไทย อย่างเราเห็นในเวทีนางงามเองเนี่ยเขาก็พยายามเอาชุดไทยเนี่ยเข้าไปอยู่ในรายการในเวทีโลกนะครับเพื่อให้แบบชุดไทยมันไปไกลที่สุดเท่าที่จะไปได้นะครับนัทเองก็อยากจะเป็นหนึ่งในเสียงที่ทำให้ชุดไทยเนี่ยมันไปไกลขึ้นไปอีก แล้วก็อยากจะบอกต่อ legacy ของพระองค์ท่านให้กับทุกๆคนได้ทราบเนาะเพราะว่าบางทีคนรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะแบบไม่ได้ทราบถึงตรงนี้ นัทเองก็อยากให้เป็นกระบอกเสียงเล็กๆ ส่งต่อความภาคภูมิใจตรงนี้ไปให้กับทุกๆคนนะครับแล้วก็ในปีหน้าเองเนาะเห็นว่าชุดไทยเองเนี่ยแล้วก็การแต่งกายเนี่ยจะถูกพิจารณาเป็นมรดกทางวัฒนธรรมนะครับในยูเนสโกในปี 2569 ข้างหน้านี้ก็ร่วมลุ้นกันนะครับ